Search Chests at Condo Canyon or Tilted Towers เพื่อนๆจะต้องไปเปิดกล่องทองที่เมือง Condo Canyon หรือจะเป็น Tilted Towers ก็ได้นะคะ ไปเมืองไหนก็ได้รวมกันให้ได้ ห้า กล่อง ไม่จำเป็นจะต้องไปในตาเดียวกัน ระหว่างบินลงก็มองๆไว้นะคะว่ากล่องอยู่ตรงไหนบ้าง การเปิดกล่องนะคะ นอกจากการจะได้ quest แล้วเนี่ยมันจะถูกนับใน Milestone ด้วยถ้าใครจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ยังได้ เอ็กซ์ พี ด้วยใครที่ต้องการจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะๆเนี่ย แนะนำให้พยายามเปิดกล่องทองกล่องกระสุน อย่าไปทำการทุบมันนะคะ เพราะว่าการทุบเนี่ยไม่ได้ เอ็กซ์ พี แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ Epic ทำการ buff นะคะ buff เอ็กซ์ พี พวกนี้เนี่ยให้เราได้เยอะขึ้นด้วยจากปกติสมมุติได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น สองร้อยแปดสิบ ดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่า สิบ กล่องก็ สองพันแปดร้อย แล้วนะ